ครับใครกำลังมองหาวัวแม่ลูกเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับใครกำลังมองหาวัวแม่ลูกเบอร์ใหญ่ๆนะครับวัวตัวนี้นะครับได้ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับได้ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองอายุเพศผู้นะครับอายุเพศผู้อายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับอายุประมาณหนึ่งเดือนเป็นลูกเพศผู้นะครับแม่นะครับแม่ สูงอยู่ประมาณเมตรหกสิบนะครับอยู่ประมาณเมตรหกสิบถึงเมตรหกสิบสี่นะครับอยู่ประมาณนั้นแหละครับเมตรหกสิบถึงเมตรหกสิบสี่สูงใหญ่นะครับสูงใหญ่ลูกตัวผู้นะครับแม่ได้ลูกตัวที่สองนะครับนี่ครับสูงใหญ่นะครับใครกำลังมองหาวัวแดงๆนะครับสูงใหญ่แม่ลูกนะครับเราตอนนี้พิจารณาดูครับแม่ลูกนะครับแม่ลูกราคา แปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ แปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับมีปัญหาคืนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นขาถกบัวถอนซี่โครงสุดมดลูกไหลผสมไม่ติดนะครับนี่ครับเป็นวัวฝูงนะครับเป็นวัวฝูง สีแดงเข้มเม็ดมะขามเลยนะครับลูกเพศผู้นะครับลูกเพศผู้ลูกอายุหนึ่งเดือนนะครับใครกำลังมองหาวัวไปเลี้ยงนะครับลองเอาตัวนี้พิจารณาดูครับ แปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ แปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเดี๋ยววางไม้แล้วเดินเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวเขาจะได้เห็นตัว เดี๋ยวมันสูงเท่าไหร่ ร้อยหกสิบ อ่า นี่ครับดูเทียบ เดี่ยวสูงร้อยหกสิบนะครับ ดูแม่วัวครับ ไอเดี่ยวโตกว่าลูกมันหน่อยเดียวนะครับ นี่ครับรับประกันนะครับเบอร์ใหญ่นะครับเบอร์ใหญ่สีแดงเข้มเป็นมะขามนะครับไปใส่ผสมเทียมพ่อร้อยลูกออกมาสวยนะครับตัวนี้นี่ครับร้อยหกสิบนะครับ